อาจารย์เขาจะจัดการความรู้สึกยังไงหรือสามารถทำอะไรได้บ้างถ้าเจอกับคำพูดต่อว่าอย่างไม่ยุติธรรมหลายๆครั้ง อ้าวไปไหนแล้ว อ้าวไปไหนแล้วหาไม่เจอ จะจัดการกับความรู้สึกยังไงให้สามารถทำอะไรได้บ้างถ้าเจอกับคำพูดต่อว่าอย่างไม่ยุติธรรมหลายๆครั้งไม่ว่าจะถูกหรือผิดเราก็ยอมเงียบ ไปเองนึกถึงธรรมะนึกถึงเสียงคำพูดของอาจารย์ลอยมาช่วยตอบโฟกัสหน่อยค่ะทิ้งอย่างเดียวมึงไม่ต้องไปสนใจมีความเมตตาสงสารต่อเขา ขนาดทุกวันนี้กูก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมอะไรเลย เพจแต่ละเพจเนี่ยเอากูไปด่าชำ สารพัดจะทำสารพัดจะด่า กูจะต้องเดือดเนื้อร้อนใจกับใครไหมไม่ต้องหน้าที่กูคืออะไรสอนไปตามปกติทำไปตามปกติกูก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมคนใส่ร้ายป้ายสีกูสารพัด มึงจะไปสนใจทำไมจะไปยินดียินร้ายทำไม เอาสติกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะมึงไม่ได้ทำก็คือไม่ได้ทำแค่นั้นเอง ถ้าโอนเงินให้แม่แล้วเขาบอกว่าไม่ต้องโอนมา 5,000 ถ้าโอนมาอีกจะปิดบัญชี เราเลยเป็นทุกข์ว่าทำไมเขาถึงไม่ยอมรับ ให้เราดูแลเขาคือเขาไม่พอใจเรา ออกมาจากบ้านพอเรามีครอบครัวแล้วเขาอยากให้เราอยู่ต่อ เป็นคนใช้ในบ้านพอเราไม่ยอมก็โกรธตัดขาดจากเราปกติก็ลำเอียงมาตั้งแต่เด็ก7 ขวบเขาไม่ต้องรับมึงก็ไม่ต้องไปช่วยเขาแค่นั้นแหละ ถ้าในเมื่อมึงทำหน้าที่แล้วเขาไม่รับหน้าที่นั้นมึงก็วางเฉยไปเก็บเงินในส่วนของที่มึงจะให้เขาเก็บไว้ เดี๋ยววันหนึ่งเขาเกิดมีเหตุอะไรที่ต้องใช้เงินมึงก็เอาให้เขาไปแค่นั้นเองเก็บไว้ในส่วนของเขาเขาไม่ให้ไม่เป็นไรมึงเขาไม่รับไม่เป็นไรมึงเก็บไว้เองเก็บไว้ซื่อสัตย์ต่อการเก็บเงินให้เขาแค่นั้นแหละ มานั่งตรงนี้ไหมเนี่ยร้อนหรือเปล่า เนี่ยมานั่งเนี่ยเปิดพัดลม เปิดพัดลมมาเลย เพราะว่าตอนนี้มันเหมือนเริ่มร้อนแล้วเนี่ย เอาพัดลมเก้าอี้มานั่งเนี่ยเปิดพัดลมเลยเนี่ยเปิดเบอร์หนึ่ง กินกาแฟกันมาหรือยัง นี่นั่งข้างในนี่ไม่งั้นข้างนอกมันไม่โดนพัดลม ขยับมาตรงนี้ได้เลยมันไม่เห็นไลฟ์สดอยู่แล้ว เนี่ยตรงนี้ได้เลยขยับเข้ามาอีกเนี่ย เปิดพัดลมเอา เบอร์หนึ่งมันฝั่งมันเบอร์อะไรดูเมื่อกี้นี่จะเบอร์3หรือเปล่า เบอร์หนึ่ง มันแรงไป เดี๋ยวหัวก็จุย ใครมาครับไม่ต้องสารแหน่จ้า ใครเขาจะมาจะไปก็ไม่ใช่เรื่องของมึงสารแหน่จริงๆวุ่นวายกับเรื่องชาวบ้านจริงๆ ไม่ใช่ยมทูตมาเอาชีวิตกูก็แล้วกันกูยังไม่ตาย จับฉลากได้เงิน 2,000 ดีเอาไปใช้หนี้ใช้สินซะ ส่งเงินให้เขาเลี้ยงดูแม่ทุกเดือนจู่ๆวันหนึ่งพี่สาวโทรมาว่าเฉยเลยก็ไม่โกรธเขาค่ะพอได้ฟังคำสอนดีอนุโมทนา อาจารย์ไลฟ์ถึงกี่โมง ไม่แน่ใจอะรอเจ้าของสบู่ที่เขาจะเอาสบู่มาบริจาคอะ1,000 กว่าก้อนอะ อาจารย์ยังรับบริจาคแปรงสีฟันยาสีฟันสบู่ครีมอาบน้ำน้ำยาซักผ้าเอ้ยไม่ใช่ครีมอาบน้ำน้ำยาซักผ้าพวกนี้ยังรับบริจาคอยู่เอ้ยลืมไปเลยว่ามันมีตู้อบผ้าอีกตู้นึงนะ ที่สถานพินิจเด็กอะเขาขอตู้อบผ้ามา1 ตู้ ใครจะร่วมก็ร่วมได้นะ แต่กูก็ไม่รู้มันก็ต้องร่วมยังไงเนี่ยกูก็ยังงงๆอยู่เนี่ย นั่นไงอาจารย์รับบริจาคแล้วโอ้ยกูรับบริจาคมา20 กว่าล้านแล้วจ้ามึงไปอยู่ไหนมา กูรับบริจาคจนเขาเนี่ยด่ากูกันทั้งประเทศแล้วมึงไปอยู่ไหนมาก่อนแหมรับบริจาคแล้ว กูรับบริจาคมา20 กว่าล้านแล้วมึงไปอยู่ไหนมาไปมุดหัวกระบาลที่ไหนมา รูปหน้าศพของแม่ที่เสียไปแล้วถ้าเอารูปแม่เก็บไว้ในกล่องจะเป็นอะไรไหมครับไม่เป็นไรจ้า ใครต้องการร่วมบุญทองคำ1 กิโลกรัมวัดป่านาคำน้อยอุดรธานี วัดป่านาคำน้อยอุดรธานีไปที่ ID Line @ สาธุตามที่เขาปักหมุดไว้ ID Line @ สาธุเราจะถวายทองคำร่วมกันมันจะแบ่งออกเป็น2กองกองหนึ่งคือทองคำ1 กิโลกรัมกองหนึ่งคือเงินสดถวายที่สวนแสงธรรมพุทธมณฑลสาย3ถวายกับหลวงพ่ออินทวาย ทองคำเนี่ยเพื่อหุ้มเจดีย์ พระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่นเงินสดเนี่ยถวายเป็นสังฆทานแก่หมู่คณะสงฆ์วัดป่านาคำน้อยเราจะถวายอันเนี้ยให้กับท่านไป ส่วนเกินจากทองคำก็จะถวายเป็นเงินสด ใครต้องการร่วมบุญไปที่ ID Line @ สาธุ กดเข้าไปแล้วจะมีเมนูทองคำกดเมนูจะมีเลขที่บัญชีเด้งขึ้นมาให้ กองกลางอาจารย์ปิดอยู่ใช่ตอนนี้อาจารย์ปิดกองกลางอยู่เพราะมันเกินบัญชีเยอะ เลยหยุดไว้ก่อนรอปีหน้า ให้อาจารย์จ่ายภาษีให้เรียบร้อยก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันเกินกว่านี้ภาษีอาจารย์จะยิ่งเสียมากกว่าเดิม เพราะที่จะเสียนี่ก็มากแล้ว1 กิโลกรัมหนักกี่บาท65 บาทจ้า มีคนแย้งว่าไม่ควรถวายทองคำเพราะไม่มีความจำเป็นครับจำเป็นสำหรับใครล่ะ มันไม่จำเป็นสำหรับมันแต่จำเป็นสำหรับกูอะทำไมล่ะ ใช่ปะล่ะก็กูจะทำอันนี้อะทำไมอะ เหมือนบอกกระโถนไม่จำเป็นสำหรับมันอะมีกระโถนทำไมไม่เห็นจำเป็นเลยแต่จำเป็นสำหรับกูก็กูจะใช้กระโถนมันจะทำไมล่ะ แม่ดูการเมืองทั้งวันส่งผลให้เกิดความเครียดด้วยใช่ไหมคะอาจารย์หนูลองบอกท่านแล้วว่า ดูอย่างอื่นบ้างสิดูแต่การเมืองมันทำให้เครียดตามแต่ท่านดูหนูแกดูแล้วอินตามแล้วบ่นว่านอนไม่หลับจะช่วยแนะนำก็ถ้าแนะนำแล้วเขาไม่ฟังวางเฉยเลย แปรงสีฟันเอาไปบริจาคที่ สถานพินิจ ทัณฑสถานหญิง สถานพินิจ ที่สมุทรปราการทัณฑสถานหญิง กับเรือนจำกลางชลบุรี ทำไมอาจารย์พูดภาษาพ่อขุนรามคะชอบจ้า ทำกรรมดีเยอะกว่าชั่ว แต่จำเรื่องดีไม่ค่อยได้จำได้แต่ที่ทำเลวแล้วต้องแก้ยังไงคะกลัวตายนึกถึงไม่ดีฝึกสิจ้าฝึกทิ้งอารมณ์สิจ้าเริ่มต้นในการทำในปัจจุบันขณะให้ดี